คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel คลิปนี้แอดก็มีแนวทางเสี่ยงโชคงวด สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาฝากท่านผู้ชมครับก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วนะครับการประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลก็จะมาถึงแล้วครับก็มาจากหลายสำนักด้วยกันครับท่านผู้ชมครับ บ้านไผ่ เมืองพล สูตรหวยรินซัง โอซาก้าสุมาอี้ อาจารย์กวยบ้านไร่ เวียงพิงแอดนาย แอดศา ศศิภาพี่ควายคนโก้ครับแล้วก็อีกหลายสำนักนะครับท่านผู้ชมก็ชมคลิปให้จบนะครับ เราจะได้มีแนวทางไปเสี่ยงโชคในงวดวันที่ สิบหก เมษายนที่จะถึงนี้นะครับเราไปดูสำนักแรกกันเลยครับท่านผู้ชมสำนักแรกก็เป็นสำนักของแอดนกครับ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับแอดนกก็ให้เลขวิ่งเลขศูนย์เลขแปดเลขห้า เลขหก เลขเก้าเลขหนึ่งครับแอดนกกลุ่มมาปลดหนี้กันท่านผู้ชมก็ใช้เป็นข้อมูลนะครับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับขอบคุณข้อมูลจากแอดนกครับเรามาดูสำนักต่อมาครับก็เป็นสำนักของ แอดศา ศศิภา กลุ่มพ่อวิษณุกรรมนำโชค แนวทางรัฐบาล สิบหกทับสี่ทับหกสี่ เป็นเลขสรุปบนครับ แอดศา ศศิภาให้เลขเด่นห้ามาครับชุดสามตัวห้า แปด หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง ชุดสองตัวห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สอง แปด สอง เก้า สองครับเป็นข้อมูลบนนะครับท่านผู้ชมครับชุดสามตัวท่านผู้ชมก็หกประตูกันได้เลยนะครับชุดสองตัวก็กลับหน้ากลับหลังกันได้เลยนะครับขอบคุณแอสาสศิภากลุ่มพ่อวิษณุกรรมนำโชคครับ เรามาดูสำนักต่อมากันเลยครับ ก็เป็นสำนักของแอดสุมาอี้หวยรัฐ สิบหก เมษายน หกสี่ ก็ให้ข้อมูลบนมาเช่นกันครับให้เลขวิ่งที่เลขศูนย์เลขรองเป็นเลขสอง และชุดสองตัวให้มา สอง ศูนย์ สอง สี่ สอง หก เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด หก แปด ศูนย์ แปด สี่ แปด หก ครับเน้นที่ สอง ศูนย์ สอง สี่ สอง หก นะครับท่านผู้ชมก็กลับหน้ากลับหลังกันได้เลยชุดสองตัวนะครับ แล้วก็ชุดสามตัวแอดสุมาอี้ให้มา หก สอง ศูนย์ หก สอง สี่ หก สอง หก แปด เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ แปด เจ็ด หก บอกว่าที่เข้าวิน สอง ศูนย์ หก เจ็ด แปด ครับชุดสามตัวเน้นที่หก สอง ศูนย์ หก สอง สี่ หก สอง หกครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดสุมาอี้ครับ เรามาดูสำนักต่อมากันได้เลยครับก็เป็นสำนักของแอดนาย ผลงานงวดที่ผ่านมาครับแอดนายก็ให้ข้อมูลบนล่างมาครับเลขห้าก็วิ่งเข้าไปที่ท้ายสองตัวที่ศูนย์ห้าครับขวามือของท่านผู้ชมในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงครับแอดนายให้เลขวิ่งเลขหกเลขสามมาครับและเลขรองเป็นเลขสี่เลขหนึ่งเลขแปดเลขห้าเป็นข้อมูลบนล่างได้เลยนะครับและชุดสองตัวให้หกสี่ หกหนึ่ง หกแปด หกห้า สามสี่ สามหนึ่ง สามแปด สามห้าชุดสามตัว เก้า หก สี่ แปด หก ห้า ศูนย์ สาม แปด บนล่างไปกลับได้เลยนะครับท่านผู้ชมชอบสองตัวก็จัดสองตัวครับบนล่างได้นะครับชอบสามตัวก็จัดสามตัวหกประตูกันได้เลยนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลครับ เรามาดูสำนักต่อมาครับ ก็เป็นสำนักแอดเวียงพิงครับท่านผู้ชมแอดเวียงพิงให้ข้อมูลล่างมาผลงานงวดหนึ่งเมษายนหกสี่เข้าแบบตรงๆครับในชุดศูนย์ห้าครับที่ท้ายสองตัวครับ ขวามือของท่านผู้ชมครับก็ให้ข้อมูลล่างมา สิบหกทับสี่ทับหกสี่ แอดเวียงพิงให้มาทั้งหมดทั้งมวลสิบแปดชุดครับท่านผู้ชมได้แก่ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด สองสาม สองสี่ สองเจ็ด สามสี่ สามหก สามเจ็ด สามเก้า สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า หกเจ็ด เจ็ดเก้าครับท่านผู้ชมชอบชุดไหนก็จับวางกันได้เลยนะครับแอดเวียงพิงก็ให้ชุดสองตัวข้อมูลล่างมาครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดเวียงพิงครับ เรามาดูสำนักต่อมาครับก็เป็นสำนักดังครับท่านผู้ชมได้แก่สำนักบ้านไผ่ เมืองพลครับ ให้ข้อมูลชุดสองตัวงวด สิบหกทับสี่ทับหกสี่ มาสองใบเลยครับงวดนี้ครับใบแรกได้แก่ สี่หก สี่เจ็ด ห้าหก ห้าเจ็ด แปดหก แปดเจ็ด เก้าหก เก้าเจ็ด ครับขวามือของท่านผู้ชม สิบหกทับสี่ทับหกสี่ บ้านไผ่ เมืองพลอีกเช่นกันนะครับก็ให้ชุดสองตัวมา หนึ่งสาม หนึ่งสี่ สองสาม สองสี่ ห้าสาม ห้าสี่ หกสาม หกสี่ ครับ ชุดสองตัวบนล่างกันได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับอาจารย์บ้านไผ่ เมืองพลก็ให้มาสองใบครับงวดนี้ครับกลับหน้ากลับหลังขึ้นบนลงล่างกันได้เลยนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลอาจารย์บ้านไผ่ เมืองพลครับ เรามาดูสำนักต่อมาครับท่านผู้ชมก็เป็นของอาจารย์กวยบ้านไร่ผลงานโดดเด่นเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับสายมือของท่านผู้ชมก็เป็นงวดหนึ่งเมษายนหกสี่เลขชุดสองตัวศูนย์ห้าก็วิ่งเข้าไปที่ท้ายสองตัวที่ศูนย์ห้าเลขชุดสองตัวศูนย์เจ็ดก็เข้าแบบกลับที่ท้ายรางวัลที่หนึ่งที่สอง เจ็ดศูนย์ ครับเราไปดูขวามือของท่านผู้ชมครับที่กรอบสี่เหลี่ยมสีแดงอาจารย์กวยบ้านไร่ สิบหก เมษายน หกสี่ ก็ให้ข้อมูลบนข้อมูลล่างมานะครับข้อมูลบนอาจารย์กวยบ้านไร่ให้เลขวิ่งเลขหกและเลขสองมาครับชุดสองตัว สามหก ห้าหก เจ็ดหก เก้าหก สามสอง ห้าสอง เจ็ดสอง เก้าสอง ชุดสามตัว สามเก้าหก ห้าเก้าหก ครับชุดสองตัวเน้นที่ สามหก เก้าหก เจ็ดสอง เก้าสอง ครับ ส่วนข้อมูลล่างอาจารย์กวยบ้านไร่ให้เลขวิ่งมาเลขเก้าและเลขหกครับและชุดสองตัว เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสี่ เก้าหก แปดเก้า หกศูนย์ หกสี่ หกแปด ครับเน้นที่ชุด เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าแปด หกศูนย์ ครับท่านผู้ชมก็ชอบบนจับวางบนได้เลยนะครับมีชุดสองตัวแล้วก็สามตัวชอบข้อมูลล่างก็จัดลงล่างกันได้เลยนะครับขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์กวยบ้านไร่ครับ เรามาดูสำนักต่อมาครับก็เป็นสำนักสูตรหวยรินซังโอซาก้าผลงานงวดที่ผ่านมาหนึ่งเมษายนสองห้าหกสี่ผลงานชุดสามตัวเจ็ดศูนย์สองก็วิ่งเข้าแบบโต๊ะที่ท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งที่สองเจ็ดศูนย์ครับท่านผู้ชม ขวามือของท่านผู้ชมกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงครับ สูตรหวยรินซังโอซาก้าสิบหกเมษายนสองห้าหกสี่ ให้ชุดสามตัวสองตัว แบบเน้นๆมานะครับชุดสามตัวได้แก่แปดสองหนึ่ง แปดสองศูนย์วงเล็บเน้นๆแล้วก็กรอบสี่เหลี่ยมสีขาวๆนะครับข้อมูลบนให้วิ่งที่เลขแปดล่างวิ่งที่เลขสี่และชุดสามตัวสีขาวเป็นชุดรองได้แก่แปดสามหนึ่ง แปดสามศูนย์ สามแปดเก้า เก้าสองแปดชุดสองตัว สองหนึ่ง สองศูนย์ สามหนึ่ง สามศูนย์ สองแปด แปดเก้า เด่นล่างให้มาชุดเดียวครับหกสี่ครับท่านผู้ชมครับสูตรหวยรินซังโอซาก้าก็ให้ข้อมูลมาแล้วครับท่านผู้ชมก็ใช้เป็นข้อมูลได้นะครับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดสิบหกเมษายนหกสี่ที่จะถึงนี้นะครับ แอดก็ขอขอบคุณครูบาอาจารย์ทุกสำนักนะครับที่ให้เลขเด็ดเลขสวยมาฝากกับท่านผู้ชมและแอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมโชคดีมีชัยในวันที่สิบหกเมษายนสองห้าหกสี่ทุกทุกท่านทุกๆคนรักทุกท่านครับขอบคุณครับ